เพื่อน <coughs> เฮ้ยทันจิโร่นี่หว่าอ้าวทันจิโร่นั่นนายเหรอ โอเค <laughs> เอาล่ะครับผมอยู่ในเกม Rainbow Friends 2 นะครับผม ในที่สุดครับผมภาคที่2ก็ออกมาแล้วจริงๆก็ออกมานานแล้วนะครับแต่ผมไม่ได้เข้ามาเล่นนะครับเพราะ ผมซ่อมโทรศัพท์อยู่นะครับผมเลยไม่ได้เข้ามาเล่นนะ ก็เลยเล่นช้าไม่นะเล่นช้าเลย โอ้ my god เนี่ยผมพยายามหลบสปอยทุกคนที่ทำคลิปออกมานะครับผมพยายามหลบ ไม่รู้คลิปนี้จะฟีดไหมนะ แต่ถ้าฟีดก็ดี เกมผ่านมานานแล้วเพิ่งลงอันนี้คือแย่จริง โอ้ my god วิ่งมาครับผม อันนี้คือวิ่งมา จากไหนวะ น่าจะจากภาคหนึ่งใช่ไหมครับ อ่าฮะเหมือนว่ามีตะแก่นะครับ กำลังตัดรั้ว โอ้ what the อ้าว เนื้อเรื่องเมื่อกี้ครับอยู่ดีเพื่อนประมาณ 8,000 ล้านคนกดสกิปนะครับ จนผมไม่สามารถที่จะเห็นได้ว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงแต่จริงๆทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วแหละโอเค เดี๋ยวผมค่อยไปดูก็ได้ <laughs> เหมือนอันนี้เราต้องหา light blue เหรอใช่ไหมครับ เป็น แสงไฟเอ้ยอันนี้ขึ้นได้ไหมเนี่ย ขึ้นได้แน่เลยเอ้ย ชิงช้าสวรรค์เล่นได้ด้วย แต่ว่าทำไมมันกระตุกกระตุกวะ อันนี้คืออะไรอะ สลิงโอ้โหมีสลิงด้วย จับยากขึ้นกว่าเดิมเลยเนี่ย แบบ Rainbow Friends ไม่ถูกใจสิ่งนี้เลย จับยากเกิน <laughs> ไม่ใช่ ผมต้องหาแสงไฟก่อนไหมเนี่ยผมว่าต้องหาแสงไฟก่อนนะครับ โอ้ my god green มีนี่ด้วยครับผมอันนี้แข่งได้ใช่ไหมเล่นได้แน่นอน เฮ้ย เราขออยู่สีฟ้านะเพื่อน นายแย่งเราอะ โอ้ยทำไมมันขี่ยากจังวะโอ้แอบได้ด้วยเวลาขี่ โอเค โอ้ my god สนุกมาก มีไว้โบตรงนี้ด้วย โอเคไม่เล่นละ เฮ้ยบลูเหรอไม่เห็นผมไม่เห็น ผมไม่รู้ว่ามันมาเฮ้ยรอดไหม Hi bro ว่าไงเพื่อนเมื่อกี้ผมวิ่งสวนกับบู มันไปแล้ว ผมยังไม่ได้หาไลท์เลยอะผมไม่ได้ช่วยเพื่อนหาเลย อุ้ยอะไรเนี่ย เฉยอ้าว ได้แล้ว ไม่ skip ไม่ skip stop bro no man เฮ้ย อ้าว อ่านไม่ทัน เดี๋ยวก่อนนะ นี่ พวกนายเจอ SOS Light จริงๆเหรอ ฉันหมายถึง ว้าว พวกนายเจอมันแล้วอ่าฮะ อันนี้คืออะไร โอ้ ไม่นะ Coming here พวกมันอยู่ที่นี่เหรอ ใช่ไหมประมาณนั้นใช่ไหมครับ We need to find บางทีนี่อาจจะช่วยเราออกไปจากที่นี่ได้นะ โอ้ my god เมื่อกี้เหมือนขาไก่เลยอะ เอือ ตาย3ครับผม หาเป็นแก๊ส โอเคครับ หาแก๊ส ถังแก๊สสีแดง มันลงได้เลยใช่ไหมครับ ผมจากที่ผมดูนะ อ้าว โอ้ย นั่นไง มันคือตัวอะไรอะนกเหรอ แต่ว่ามันมีเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ติดอยู่ข้างหลังอะ เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ Oh my god Get out ครับ ออกไปจากผมหน่อยเอ้ย ติด เก็บได้ไหม ทางตันสุดด้วย เฮ้ย ตรงนี้มีประตูด้วยเหรอ อ๋อ โผล่มาตรงนี้ครับ แล้วอันนั้นอยู่ไหนครับ อ้อบูมา อาชีพหายแล้ว หนียังไงเล่า อ้าว ตาย ฮะ อย่าจำ จนกว่าจะเจอที่ปลอดภัย แล้วตรงไหนคือที่ปลอดภัย โอ้โหลายตาเหลือเกิน นี่ปะ นี่แน่เลย เพราะมันเป็นจุดเดียวที่เป็นเหมือนบ้านบอลครับ อ้าว Jesus อ้าว ยังออกได้อยู่ โอเค ผมงงทางแล้ว สรุปไอ้ตัวนี้มันไม่วันช็อตเหรอ อ่ะ ถ้างั้นก็ไม่น่ากลัวแล้วดิ โอ้ อะไรอ่ะ ไม่น่ากลัวเลย มันต้องไปทางไหนอะเพื่อนบอกเราทีเถอะ ต้องไปทางนี้ปะ อ้าวอันนี้ผมวนกลับมาที่เดิมหรือเปล่า อ้าว แป๊บหนึ่ง โอ้ my god ไก่มา อ้าว ไก่ <laughs> เหมือนไก่ย่างเลยเอานี่ไงเจอแล้วครับโอเค3อันเหลืออีก5อันเท่านั้น เดี๋ยวเราให้นกมันพาเราบินไปก่อนแล้วกันครับ แล้วผมรู้ว่าผมใช้ประโยชน์จากตัวนี้ได้ผมก็จะใช้นะครับ เฮ้ยหรือว่ามันตายเลยไหมเนี่ย แล้วมันจะพาเราไปที่ไหน ไม่รู้ครับก็แต่ว่ายังไงก็กระโดดเพื่อความปลอดภัยของตัวเองก่อนแล้วกัน โอเค เฮ้ยกดผิด ไม่ได้เล่นนาน โอเค อ๋อนี่ไงมันอยู่ข้างบนนี้ครับ เหมือนจะอยู่บน เป็นรังมันใช่ไหมโอเค อ๋อเดินมาตรงนี้อ๋อโอเครู้ละ นกอยู่นู่นนกแอบได้ไหม เหมือนว่านกจะแอบได้นะครับผมเดานะ แอบได้ไหมโอ้ my god ดูฟันมันสิครับผม สารคดีนกน้อยครับตอนนี้ อุ๊ยเอ้ยทำไมท่ายืนมันแบ๊วจังวะ <laughs> ทำไมท่ายืนมันแบ๊วจังเลย โอเคเดี๋ยวเราไปคนละทาง กันดีกว่าเอา my god มันตามผมมาแล้วครับ ชิบหายแล้วรอดยังไงเอ้ยอย่าย่อดิ ขึ้นมาบนนี้ได้ไหมเนี่ยขึ้นไม่ได้เลย ทำไมเพื่อนไม่ตามหาถังแก๊สกันวะ อ๋อนี่มันมีเรดาร์ให้เราแล้วโอเคเดี๋ยวตามหาก่อน เพิ่ลใช่ไหมนะครับผมไม่แน่ใจนะตรงนี้แต่ว่าตอนนี้ผมงงกล้องมาก นี่มันอยู่ตรงนี้ โอเคจริงๆเราเล่นนี่ครับตรงนี้เราจะแอบบนก้อนกรวดได้นะ โอเคตรงนี้มีถัง1อันครับโอ้ยไปได้เลยนี่ โอเค เอามากาตกใจหมด ตรงนี้มาได้ครับ ขึ้นไป พี่เหลือง โอเคเราจะเอาพี่เหลืองไปอ้าว มันก็อยู่ตรงนี้เพื่อน help me ฉันกำลังจะโดนลากไปกินแล้ว โอเคตรงนี้ตรงนี้ โดดลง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 ไปโอเคครับ ขอร้อง นั่นแหละ มันแคมป์ไง อ้าวของผมหายอ่ะ เป็นเพราะผมไม่ยอมเอาไปวางสักทีใช่ไหม ว่ายังไงก็ตาม เอ้ย เอาผมเก็บไม่ได้แล้วอ่ะ เอาแล้วมันอุ้มผมไปด้วยเหรอ โอ้โห ผมนึกถึง Identity V เฮ้ย โอ้ย เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ อ่ะ โยนลงไป โอเคครับ แล้วถ้าเราไม่ลงที่ปลอดภัยอ่ะ เราจะตายปะ ผมสงสัยนะ เจอกันอีกแล้ว ปึ๊บ แอบ เออหายไปไหนเนี่ย โอ้ my god หากันไม่เจอ จุกครับ อ้อ หลบในนี้ได้ไหม no <laughs> ผมโดนไอ้นกนี่มันจับกี่รอบแล้วเนี่ย ถามจริงเถอะ แล้วเพื่อนเราไม่หาอะไรกันเลยเหรอ เพื่อน help me please ได้แล้ว <laughs> ผมโดนนกนี้จับประมาณ 8,000 รอบแล้ว หวังว่านี่จะ work นะ จึง Wall Breaker เอ้ย what the oh my god อ้าว ด็อกเตอร์ไอน์สไตน์หัวกระแทกเลยครับผม หลังจากนั้นก็เกิดเป็นสูตรคณิตศาสตร์ <laughs> ไม่ใช่ ว้าว นี่ฉันขึ้นมาบนนี้ได้ยังไงเนี่ย Oh my god ไม่รู้ครับ พี่ใช้สูตรคำนวณเลยครับ พี่จะได้รู้ เอาละทุกคน มาลองนี่อีกครั้งกันนะ เก็บ Tooth looking you just repeat <laughs> repeat อะไรล่ะมึง โอ้ and this time เหมือนว่าเขาจะมีเวลาจำกัดให้เราด้วยใช่ไหม เหลือกี่คนเอ่ย เหลือ3คน โคตรชิบหายอะ หาอะไรเนี่ย น้องลูกตา น้องลูกตา โอ้ น้องลูกตาอยู่นู่น แอบได้ใช่ไหมตรงเนี้ย เอ้ย เอ้า มันไม่ได้แอบได้นี่หว่า ชิบหายแล้ว โอ้ my god ดูน้องดิ <laughs> เจอกันเนี่ยพอดีเลย เอ้า เก็บไปได้อันเดียวด้วย ไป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  โอเคครับผม ตรงนี้ทั้ง2ลูก ผมเก็บมายัง โอเค เนียนเนียนเชื่อผม <laughs> ไม่นะ เอาตกด้วยเหรอ โอ้โห เพื่อน เราโดนนกนี่ประมาณ 8,000 ล้านรอบแล้วเนี่ย โอเค อีกแล้ว ยังไงเราก็จะหากันจนเจอเหรอเพื่อน โอ้ยตกด้วย ถือกล่องก็ตก โอ้โห โคตรยากอ่ะ โอ้ยตกใจหมด เพื่อนอีกอันนึงอยู่ข้างล่างนู่น อย่า get out ออกไปในนี้เลย ไก่ทอด ได้แล้ว สวยงาม อ้าว แล้วพี่ก็ถอดเสื้อทำไม Good job everyone. โอเคครับผมลุงแกก็ลงมา เฮ้ย มันหันได้ไงวะ อ้าว ไม่ต้องห่วง ฉันโอเค โอเคครับผม เหมือนว่าอันนี้จะเป็นทางเดียวที่จะออกจากที่นี่นะครับผม ต้องแบบหาวิธีเอาไอ้ตัวนี้ออกมาให้ได้ เหมือนเค้กใช่ไหม อาราเฮียเนี่ย แล้วเขารู้ได้ไงว่ามันชอบกินของหวานวะ มากาด เฮ้ย ฮะ ตัวซี ไม่ใช่ <laughs> มันเหมือนอะไรอะ ไซแอนงั้นเหรอ ฉันอยากรู้จังเลยว่าทำไมถึงเขาชอบแต่แมลง เพราะว่าเขาชอบกินแมลงปอทอดยังไงล่ะ เฮ้ย Come on man เฮ้ย เนี่ยตัวนี้น่ารักมาก เฮ้ย ตัวนี้แม่งน่ารักจริง ทำเป็นเล่น เนี่ยโคตรน่ารักเลย ผมไม่รู้ว่าแต่ผมชอบทรงมันอะ ตัวซีอะ ทำไมผมได้ยินเสียงบลูวะ นู่นนู่นอยู่นู่น อันสุดท้าย โอ้ เรียบร้อยครับผม โอ้ my god โอ้โห กิ้งมาแบบนี้เลย หิวของหวานจัด กินข้าวทางตา นี่แล้วผมไม่เคยเห็นกับตัวครั้งแรกครับผม การกินเค้กผ่านตา นะครับ สามคนนี้เล่นเป็นใช่ไหมเนี่ย โอเคครับผม ไปกันต่อ ตามด็อกเตอร์ไอน์สไตน์ไปครับ ในถ้ำ โอ้ my god นี่เราต้องขี่รถไฟเหรอเนี่ย ผมอยากนั่งหน้า นี่ มาเข้าไป <laughs> โย โยมาโย โยมาโย สนุก ไปเร็วพี่ ผมอยากไปแล้ว make sure โอเคครับ มีย่อด้วยเหรอ ย่อทำไม ย่อ ย่อยกซ้ายยกขวาย่อ นี่ย่อยก <laughs> เฮ้ย หูโคตรหล่อ เท่เกินบางทีอะ ท่าแบบโคตรแอคอะ อ๋อ ก็คือต้องกดค้าง อย่างงี้ อ้าว ผมอุตส่าห์กดเลี้ยวอะ ทำไมไม่เลี้ยวให้อ่ะ ตรงนี้ต้องปล่อยให้มันไปเองหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงคุณตก คุณไม่ตกลงไปแน่นอน ไปไหนเนี่ย มืด มืด อ่ะ เพื่อนหาย ตายแล้ว มีเจ้าออเรนจ์ครับผม อยากกินเค้ก หิวน้ำลายไหลด้วย เอามากา ฮะ นี่ครับ เจ้าออเรนจ์ตามเค้กครับผม มันก็ เฮ้ย เฮ้ย ไอสัตว์ ลง โอ้ my god เกือบโอ้ยเสียวอยู่นะ เสียวอยู่นะ ทำเป็นเล่น มันก็นี่ไงครับผมเจอเจ้าส้มในชีวิตจริงนะครับเอามันค้างเลยครับ เขาเป็นแค่โมเดลครับเขาเอามาหลอกเราเฉยจริงๆไม่มีอะไรน่ากลัวเลย อันนี้คืออะไรแม่น้ำเจ้าลูกตา โอ้โหสนุกมากขนลุกเลย เขาทำแมปใหญ่มากเลยนะเนี่ย ผมก็ว่าอยู่ทำไมหายไปนาน โอ้ทักอะไร อะไร โอ้โหมันมากอือหือ Danger อันตราย อันตราย อันตรายโอ้โห จะออกไปแตะ ไม่ถึงว่ะ อือหือพุ่งมาด้วยความเร็ว4ล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โห ชูสก็ต้องไปทางนี้ดิ เอ้ยออกไปโอ้โห เจ้าบลูก็มาครับผม โอ้โหขุมทรัพย์ทองสมบัติเอ้ยไปทางนี้โอเค เจ้าเครื่องบินมาครับ เจ้าไก่ย่าง8ดาว นี่ครับได้กินเค้กเรียบร้อยครับ โอเคครับผมโอ้ยเนี่ยตัวนี้น่ารักจริงครับผมว่า มันยิ้มด้วยอ่ะ มันยิ้มให้เราด้วยเราเขินเลยโอ้ หัวฟาดฟูกครับผม หรือจะฟาดรถไฟ โอเคครับเราลงมาได้แล้ว ตรงนั้นมีป้ายของบลูด้วยครับ แต่ว่า เอามากาชิบหายแล้วหนีก่อน <laughs> เฮ้ยเอ้ย ต้องวิ่งต้องวิ่ง โอ้โหเพลงมันมาก อือหือ นี่หอบจัด โอ้โหข้างหน้าสะพานมันหักนี่มา เดี๋ยวนะนี่มันฮักกู้วูกู้หรือเปล่าโอ้ my god เอ้ยมีหุ่นยนต์กรีนกับบลูด้วยครับ เหมือนว่ากำลังจะโดนเผาอันนี้น่าจะเป็นของ Sister Location นะครับผม เอ้ยอ้าวเมื่อกี้มันตามติดหลังเลยไม่ใช่เหรอวะ เอ้ยออกมาได้ดิได้แค่นั้นแหละเออโอ้โหน่ารักมากนะ อ้าวเข้าได้ด้วย <laughs> โอ้ยถ้าผมประชิดกว่านี้ผมน่าจะตายไหมเนี่ย เย้รอดแล้วครับผม อ้าว you survive chapter 2 เฮ้ย จบแล้วเหรอ ผมว่า pattern มันก็ไม่ต่างอะไรจากภาคแรกอะ ผมเลยไม่ค่อยตื่นเต้นอะไรมากครับมันก็ pattern มันก็คือหนี rainbow เก็บของให้ครบตามที่กำหนด แล้วก็ อามาก้าแต่ว่าที่มาใหม่ก็จะเป็นขี่รถไฟกับวิ่งหนีตัวละครอันนี้ผมชอบอยู่ เหรอ แล้วบลูไปไหนเนี่ย นี่เรากำลังจะไปสายแล้วนะ หายไปไหน ก็มาหลับอยู่ตรงนี้ครับผม ก็ ไล่มา2 chapter แล้วครับบลูก็อาจจะเกษียณแล้วนะครับ ก็เลยจะต้องนั่งพักที่ chapter 2 chapter 3เขาอาจจะไม่ได้ไปต่อจากบลูอาจจะกลายเป็นบลีแทนนะครับบลีคือสีใหม่นะครับ ที่เอาสีน้ำเงินกับสีน้ำเงินมาผสมกันนะครับ ใช่หรือวะ โอเคครับผม ใครที่ชอบไม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แต่ต้องแชร์ก็ได้คนส่วนใหญ่จะไม่แชร์ผมแล้วก็กดติดตามผมก้าวไปถึง2,000 sub ด้วยกันครับผม ตอนนี้ YouTube ก็ยังไม่ปิดเหมือนเดิมครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ